ในตอนนั้นบนเตียงนอนในห้องของผม ผมเห็นพี่สาวผมมีอะไรกันกับแฟนของพี่ ตอนนั้นทันที สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าแม็ก เขามีพี่สาวคนหนึ่งซึ่งเคยเข้ากันได้ดี อาจเป็นเพราะทั้งสองสนใจธุรกิจเหมือนกัน และพูดคุยกันเฉพาะตอนอาหารเช้า และวันหยุดของครอบครัว แต่ตอนนี้แม็กเกลียดพี่สาวของตัวเองมาก โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ล่าสุด ที่แม็กกลับมาที่บ้านเร็วเกินไป และได้เห็นบางสิ่งที่เขาไม่ควรเห็นแน่ๆ คุณอยากรู้ไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างแม็กกับพี่สาว ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะพบวิดีโอที่น่าสนใจจากช่องของเรา เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย โปรดคอยติดตามและกดกระดิ่ง ถ้าคุณต้องการติดตามวิดีโอใหม่ของเรา ตอนนี้จะเริ่มเล่าเรื่องของแม็กแล้วนะคะ สวัสดีครับ ผมคือแม็ก ครอบครัวของผม มีพ่อกับแม่และพี่สาวชื่อว่าดอริส พี่แก่กว่าผมห้าปี แม่ของผมบอกว่า ตอนที่พี่รู้ว่ากำลังจะมีน้องชาย พี่ตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ เธอคงคิดว่าเธอจะเล่นกับน้องเหมือนการเล่นกับเพื่อนๆ หรือเธออาจจะป้อนข้าวผม และดูแลผมแทนตุ๊กตา แต่เมื่อผมเกิดมาพี่สาวของผมรู้ว่าตัวเองคิดผิด เธอบอกว่าผมเป็นทารกตัวเล็กๆที่ชอบร้องไห้ ตั้งแต่แรกเห็นตอนที่แม่อุ้มผมไว้หลังจากที่กลับจากโรงพยาบาล พี่ผิดหวังในตัวผมมาก พี่ไม่ได้เป็นพี่สาวที่ห่วงใยที่อยากจะเดินเล่นกับผม หรือแม้แต่กอดผมก็ตาม บางครั้งแม่ขอให้พี่ช่วยดูแลผม แต่พี่ก็ไม่ได้ช่วยเลี้ยงดูผม ตอนเด็กๆผมมักจะได้ยินเพื่อนๆที่โรงเรียนมักจะพูดว่า พี่ชายของตัวเองเป็นเหมือนปีศาจ เพราะพี่กับน้องไม่สามารถเข้ากันได้ และทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ ผมกับพี่สาวอาศัยอยู่อย่างสงบสุข พ่อแม่ของเรารักเราเท่าเทียมกัน เมื่อผมและพ่อดูเบสบอล พี่สาวและแม่ก็ทำอาหารบางอย่างในครัว เมื่อพ่อสอนพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ แม่ก็มาเล่นแบดมินตันกับผมที่สวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่ดูมีความสุขดี แต่เมื่อเราโตขึ้นเราก็มีสิ่งที่ชอบแตกต่างกัน และเราก็เข้ากันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ อย่างเช่น ตอนที่พี่สาวผมไปเที่ยวกับเพื่อน แม่ขอให้พี่พาผมไปด้วย แต่ทั้งพี่และผมก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของแม่ ตอนนี้พี่สาวผมก็มีแฟนแล้ว ซึ่งบางครั้งแฟนของพี่ก็มาพักที่บ้านของเรา ทั้งสองขังตัวเองอยู่ในห้องของพี่สาวผม บางทีก็เปิดเพลงและหัวเราะคิกคักตลอดทั้งคืน บางครั้งก็พูดคุยกันเรื่องต่างๆ หรือบางทีก็พากันนินทาคนอื่นๆ ก็มีอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งผมได้ยินเพราะพี่กับแฟนพากันคุยเสียงดัง เวลาที่เพื่อนของพี่มาที่บ้านของเรา ผมพยายามอยู่ห่างจากห้องของพี่สาวของผม เพราะเพื่อนๆของเธอชอบหัวเราะเยาะผมอยู่ตลอดเวลา พวกเขาล้อเลียนผม และบางทีก็แกล้งผมต่างๆ นานา ดังนั้นผมจึงมักจะอยู่ในห้องของผม หรือบางครั้งก็ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนของผม ห้องของพี่สาวผมถูกห้าม พี่ไม่ยอมให้ผมเข้าไป พี่ล็อกกุญแจห้องด้วยเวลาที่ไม่อยู่บ้าน ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ซ่อนความลับอะไรอยู่ในนั้น และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มีวันหนึ่งผมกลับจากโรงเรียนแต่เช้า เพราะมีอยู่วิชาหนึ่งที่ครูไม่ได้สอนและอนุญาตให้กลับมาบ้านได้ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจกลับบ้าน ซึ่งแม่ก็กำลังทำอาหารอยู่ ผมขึ้นไปที่ห้องของผม ส่วนพี่สาวก็อยู่บนชั้นสองของบ้าน ผมนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงและผล็อยหลับไป และผมก็ต้องตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงระเบิด ผมไม่อยากจะเชื่อเลยแต่ผมกระโดดจากเตียงนอนด้วยความตกใจและวิ่งหนีลงไปที่ชั้นล่าง จนวิ่งไปชนกับแม่ซึ่งแม่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเช่นกัน แต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ตอนแรกผมกับแม่ตรวจดูห้องทั้งหมดที่ชั้นหนึ่ง แต่เราไม่พบสิ่งใดเลย เหลือเพียงห้องของพี่สาวที่ยังไม่ได้ไปดู ซึ่งผมแน่ใจว่าเสียงระเบิดต้องมาจากห้องของพี่แน่นอน แม่มีกุญแจสำหรับเปิดทุกๆห้องภายในบ้าน เราจึงเปิดห้องของพี่ได้อย่างง่ายดาย และสิ่งที่เราเห็นในนั้นทำให้เราตกใจมาก เราไม่เข้าใจว่าเกิดการระเบิดขึ้นในห้องของพี่สาวได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นผนังเพดานและพื้น ถูกปกคลุมไปด้วยบางสิ่งซึ่งมีสีดำ ราวกับกระป๋องสีดำระเบิดอยู่กลางห้อง และปรากฏว่าเมื่อแม่เข้ามาในห้อง แม่เห็นถุงที่มีกระป๋องสีสเปรย์อยู่ใต้โต๊ะของพี่สาว พี่ผมเป็นจิตรกรฝีมือดี และบางครั้งพี่ก็มักจะวาดรูปไว้ที่ผนังโรงเรียน หรืออาคารเวลาที่ครูอนุญาต และตอนนี้มีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับกระป๋องสีของพี่ มันจึงระเบิดและสีก็กระเด็นไปทั่วทั้งห้อง ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าพี่สาวของผมจะว่ายังไงถ้าได้มาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ข้าวของทั้งหมดของพี่ได้รับความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเตียง ตุ๊กตา หนังสือ รูปภาพที่มีรูปดาราที่แขวนอยู่บนเก้าอี้ และที่สำคัญห้องนอนพี่ดูแย่มาก บางทีสีอาจจะล้างออกได้ แต่วอลเปเปอร์และเพดานนั้นยากที่จะทำความสะอาด ทุกคนไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก และเมื่อพี่สาวผมไปที่ห้องของเธอ เราก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของพี่ และจากนั้นพี่ก็ร้องให้เสียงดัง ผมรู้สึกกังวลกับเรื่องนี้มาก ผมคิดว่าห้องของพี่สาวจะต้องได้รับการทาสีใหม่ และผมจะต้องได้รับผลกระทบแน่ๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และตอนนี้พ่อกับแม่ก็ตกลงกันว่า จะให้พี่ย้ายไปอยู่ห้องอื่นก่อนเป็นการชั่วคราว แต่น่าเสียดายที่บ้านเราไม่มีห้องว่างอีกแล้ว ดังนั้นพ่อกับแม่จึงให้พี่สาวมาอยู่ห้องเดียวกันกับผม ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ผมไม่อยากอยู่ห้องเดียวกันกับพี่สาวผม และผมก็แอบหวังนิดๆว่าพี่ก็คงไม่เห็นด้วยเหมือนกัน พี่น่าจะไปพักอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับแฟนเป็นการชั่วคราวก่อน พี่ทำท่าทางคิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ถอนหายใจ และก็ตอบตกลงตามที่พ่อกับแม่เสนอ เพราะพี่ก็ไม่อยากจะไปพักอยู่กับคนอื่นเพื่อเป็นภาระให้กับใครๆ โอเค ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน ผมอยู่กับพี่สาวผมสักระยะหนึ่งคงพออยู่ได้ เพราะถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน แต่สิ่งที่แย่ก็คือพ่อกับแม่บอกว่า ให้ผมนอนที่โซฟาในห้อง ส่วนพี่ผมให้นอนบนเตียงนอน และตอนนี้พี่ผมก็ย้ายข้าวของของผมไปไว้ที่อื่น แล้วก็เอาของใช้ตัวเองมาไว้แทน พี่ยัดเสื้อผ้าของตัวเองใส่ในตู้เสื้อผ้าของผมจนเต็ม ยิ่งกว่านั้นพี่มีเครื่องสำอางเยอะมาก ทำให้ห้องน้ำส่วนตัวของผมเต็มไปด้วยขวดต่างๆ และเครื่องสำอางเต็มไปหมด และเท่านี้ยังไม่พอ ยังมีเรื่องที่แย่กว่านี้อีกก็คือ พี่สาวผมเป็นคนที่สกปรกมาก พี่ทำให้ห้องนอนของผมรกรุงรัง สิ่งของต่างๆพี่ก็ไม่เก็บให้เรียบร้อย พี่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดห้องนอนไปหมด ผ่านไปแค่ สองสาม วันห้องของผมแทบจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทั้งเสื้อผ้า ถุงเท้า หนังสือต่างๆ คือทุกอย่างกระจัดกระจายไปทั่วห้อง แม้กระทั่งชุดชั้นในของพี่ก็ตาม เรื่องนี้ผมไม่ได้ล้อเล่น วันหนึ่งผมกลับมาบ้าน และเห็นชุดชั้นในของพี่อยู่ในกระเป๋าของผม เชื่อผมเถอะว่ามันแย่มาก แย่ที่สุดก็คือกระเป๋าใบนั้นมันอยู่ในล็อกเกอร์ของโรงเรียน และตอนนั้นผมก็ไปเอากระเป๋าในล็อกเกอร์ พอผมเปิดกระเป๋าออกมา ผมตกใจมากที่เห็นชุดชั้นในของผู้หญิงมาอยู่ในกระเป๋า คุณลองคิดดูนะ คุณเป็นผู้ชายและอยู่ดีๆก็มีชุดชั้นในของผู้หญิงมาอยู่กระเป๋าของตัวเอง คุณจะรู้สึกอายแค่ไหน ถ้าตอนนั้นมีคนเห็นหรือมีเพื่อนๆอยู่ด้วย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ผมทำหล่นลงมาในกระเป๋าของผมตั้งแต่เมื่อไหร่ และเรื่องแย่ๆก็ยังไม่หมดแค่นี้ พี่ผมชวนเพื่อนๆของเธอมาที่บ้าน ในขณะที่พี่ก็อาศัยอยู่ในห้องของผม เพื่อนของพี่มักจะหัวเราะเยาะผม คือในเย็นวันนั้น ผมก็กลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้าจากการเรียนและการฝึกซ้อมกีฬา ผมต้องการแค่อยากจะอาบน้ำและเข้านอนโดยเร็วที่สุด แต่ความฝันของผมไม่เป็นจริง เพราะผมเห็นกลุ่มผู้หญิงที่หัวเราะผมอยู่ในห้องของผม ผมเห็นสาวๆบางคนเริ่มกอดกัน ซึ่งก็คือเพื่อนของพี่นั่นแหละ ผมตกใจมาก แทบไม่กล้ามองเลย ก่อนหน้านี้ผมสามารถหนีไปที่ห้องของตัวเองได้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีที่ไป ผมต้องลงไปอยู่ชั้นล่าง และนอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่น แน่นอนว่าการนอนแบบนั้นมันไม่ค่อยสบายเลย มันแย่มาก และแต่ละวันผมก็ภาวนาให้ห้องของพี่สาวปรับปรุงให้เสร็จๆ เพื่อที่พี่สาวผมจะได้ย้ายกลับไปอยู่ห้องตัวเองสักที เกือบทุกเช้าผมไปขอร้องพ่อกับแม่ให้ปรับปรุงห้องของพี่ให้เสร็จโดยเร็ว ผมหวังว่าเรื่องต่างๆมันจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ แต่ผมคิดผิดอีกแล้ว ผมไม่ควรเข้ามาในห้องในตอนนั้น คือวันนั้นคิดว่าพี่สาวจะอยู่ที่วิทยาลัยหรือที่ทำงาน และผมก็อยากจะนอนพักอย่างน้อย สองสาม ชั่วโมงก็ยังดี แต่อนิจจา พอผมขึ้นไปที่ห้องของผม เมื่อเปิดประตูเข้าไปผมก็เห็นบางอย่างที่ตอนนี้ผมยังคงต้องการที่จะลบออกจากความทรงจำของผม ในตอนนั้นบนเตียงนอนในห้องของผม ผมเห็นพี่สาวผมมีอะไรกันกับแฟนของพี่ ตอนนั้นทันทีที่ผมเห็น ผมหน้าแดงก่ำและแทบอยากจะเป็นลมไปในตอนนั้นเลย และผมก็โกรธพี่มาก ผมทนไม่ได้กับเรื่องนี้มาก ผมตกลงกับพ่อแม่บอกว่าให้รีบปรับปรุงห้องของพี่สาวให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้า ถ้าไม่เช่นนั้นผมจะย้ายไปอยู่บ้านป้าของผม เพราะว่าที่บ้านของป้ามีห้องว่างที่ผมจะสามารถอาศัยอยู่ด้วยได้ และตอนนี้ก็ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างผม เพราะในอีกไม่กี่วันห้องของพี่สาวก็ปรับปรุงจนเสร็จ และผมแทบจะนับชั่วโมงเลยทีเดียว เมื่อพี่สาวผมกำลังจะย้ายของกลับไปอยู่ห้องเดิม และผมก็จะได้ห้องนอนของผมกลับคืนมา แล้วถ้าคุณเป็นผมคุณจะทำยังไง คุณจะบอกพ่อกับแม่ว่ายังไง คุณจะทนอยู่กับพี่สาวในห้องตัวเอง หรือว่าคุณจะย้ายไปพักอยู่ที่อื่นเป็นการชั่วคราวในช่วงระหว่างนี้ คุณสามารถบอกเราได้ โดยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ